สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอไชยวานนะครับ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ที่ว่าการอำเภอไชยวานเลยนะครับ สำหรับที่ว่าการอำเภอก็ตั้งอยู่ที่ ถนน ไชยวานศรีธาตุนะครับตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ รหัสไปรษณีย์ 41290 นะครับสำหรับที่ตั้ง ที่ว่าการอำเภอไชยวานนะครับ เนี่ยครับที่ตั้งอำเภอ นะครับอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ เราเริ่มกันที่ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ในบริเวณ ที่ว่าการอำเภอไชยวานก่อนนะครับ นี่ครับอำเภอไชยวานนะครับ เราก็จะเข้าไป ชมบรรยากาศของอำเภอไชยวานนะครับ แล้วผมก็จะเล่าประวัตินะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ และสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของอำเภอ ไชยวานนะครับ เราก็หันหน้าออกมานะครับ ถนนใหญ่นะครับ ถนนศรีธาตุนะครับ ถนนศรีธาตุ หนองหานนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวชมบรรยากาศของ อำเภอไชยวานนะครับ ออกมาแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2239 นะครับ สายบ้านต้อง ศรีธาตุนะครับ ก็เป็นทางหลวงแผ่นดินสายหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางหลวงหมายเลข 2239 นะครับ โดยเริ่มต้นจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 22 ที่บ้านโนนตูมนะครับอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ และสิ้นสุดที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2023 ในอำเภอศรีธาตุนะครับ ระยะทางทั้งสิ้นนะครับ ตลอดสาย 53.273 กิโลเมตรนะครับ ทางหลวงเส้นนี้นะครับ ทางหลวงหมายเลข 2239 นะครับ ที่ไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 22 ที่อำเภอหนองหานนะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลข 22 ก็คือทางหลวงจากจังหวัดอุดรธานีไปสกลนครนะครับ ไปถึงจังหวัดสกลนครนั่นนะครับ ผ่านไปจากจังหวัดสกลนครก็จะไป จังหวัดนครพนมไปนู่นนะครับ ทางหลวงหมายเลข 22 นะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอไชยวานนะครับ ที่ว่าการอำเภอกับ ชุมชนนะครับ กับ ตัวอำเภอนะครับ กับ อยู่ห่างกันนะครับอำเภอไชยวานนะครับ กับ ตัวอำเภอกับ ที่ว่าการอำเภอกับ แหล่งชุมชนนะครับ ก็จะอยู่ห่างกันนะครับ ตรงนี้เราออกจาก ที่ว่าการมานะครับ ก็จะถึง พื้นที่ก็จะประมาณ 2-3 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะถึง อำเภอไชยวานนะครับอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข2239นะครับ บรรยากาศของ จะเข้าไปในอำเภอไชยวานแล้วนะครับอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ครับก็คือ แหล่งชุมชนนะครับที่จะอยู่ตามถนนนะครับ ที่ขยับขยายออกมาตามถนนนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ชุมชนก็เริ่มขยับขยายมา อยู่ริมถนนนะครับ ห้างร้านต่างๆ นะครับบริษัทร้านค้าแหล่งธุรกิจต่างๆก็ขยับขยายออกมานะครับ บรรยากาศของ อำเภอไชยวานนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะเป็น บริเวณ ห้างร้านนะครับแหล่ง การค้านะครับในอำเภอไชยวานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเราก็ชมบรรยากาศของ ตัวอำเภอนะครับอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ เราก็เข้าเขตอำเภอไชยวานนะครับ เขตพื้นที่นะครับ อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับคำขวัญของอำเภอไชยวานนะครับ เมืองแห่งธรรมะสวนสาธารณะคู่ธานี เศรษฐกิจดีปลูกอ้อยหวาน งานจักสาน เรื่องลือไกลนะครับ คือคำขวัญนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นสองข้างทางนะครับก็คือ ชุมชนของอำเภอไชยวานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอไชยวานนะครับอำเภอไชยวานก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองที่อยู่ข้างเคียงกันนะครับ ด้านทิศเหนือติดกับอำเภอหนองหาน และอำเภอสว่างแดนดินนะครับ อำเภอสว่างแดนดินนี่ของจังหวัดสกลนครนะครับ ทิศใต้นะครับติดกับอำเภอวังสามหมอนะครับและอำเภอ Si That District นะครับอำเภอวังสามหมอและอำเภอวังและอำเภอ Si That District นะครับก็จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทิศตะวันออกก็ติดกับอำเภอสองดาวนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอกู่แก้วนะครับและอำเภอหนองหานนะครับ ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับประวัติของอำเภอไชยวานนะครับตำบลไชยวานเดิมนั้นขึ้นกับอำเภอหนองหานนะครับ ในปีพ.ศ. 2510 ตำบลไชยวานได้แยกพื้นที่บางส่วนออกเป็นตำบลหนองหลัก ต่อมาเมื่อวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2520 นะครับโดยประกาศของกระทรวงมหาดไทย ได้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอไชยวาน และได้ยกฐานะเป็นอำเภอไชยวาน เมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ.
2531 นะครับ เหตุที่ได้ชื่อว่าไชยวานนะครับ ก็เพราะมีหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ และมีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่น ต้นไม้นั้นชาวบ้านเรียกว่าต้นไชยวานนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านไชยวานมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ สรุปก็คือการยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอและเป็นอำเภอไชยวานนะครับ คือเมื่อวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2520 นะครับ ก็ได้ ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอไชยวานนะครับ และยกฐานะเป็นอำเภอไชยวานนะครับ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2531 นะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มที่ในอำเภอนะครับ ในชุมชนนะครับ ที่ อยู่ข้างในเข้ามาอีกนะครับ ก็จะมีถนนอีกเส้นนะครับ เริ่มจากวัดเลยนะครับ ถนนตรงนี้นะครับ หันหลังให้วัดนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปนะครับ เป็นมุ่งหน้าไปทางหลวง 2239 นะครับ มุ่งหน้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือภายในชุมชนนะครับ ก็จะมี หมู่บ้านนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ มีสวนนะครับ ของชาวบ้านของราษฎรนะครับ ก็จะมี บ้านอาศัยสลับกันไปนะครับ อยู่ห่างๆกันนะครับ ก็จะมีที่ว่างเปล่า ที่ว่างที่สวนนะครับ ก็จะมีที่บ้านนะครับ อยู่ใน อำเภอไชยวานนะครับ ตรงนี้นะครับ ในพื้นที่อำเภอไชยวานนะครับ ในเขตอำเภอไชยวานนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าออกไป ตามทางหลวงที่ ผ่านไปนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข2239 เมื่อตะกี้นะครับ ก็เป็นอีกตรงนี้ก็เป็นอีกทาง เส้นหนึ่งนะครับ ภายในชุมชนนะครับ เป็นทางภายในชุมชน เริ่มมาจากวัดนะครับ ก็ ถนนเส้นนี้ก็ตรงเลยนะครับ ตัดตรงเลยนะครับ ก็มีหมู่บ้านนะครับ บ้าน ราษฎรอาศัยอยู่นะครับ ก็สังเกตบ้านก็จะห่างๆกันนะครับ ก็จะเป็นบ้านไม้ ชั้นเดียวใต้ถุนสูงอย่างนี้นะครับ ก็เป็นบ้านอยู่อาศัยของชาวอีสานทั่วไปนะครับ อยู่ลักษณะห่างๆกันนะครับ กระจายตัวไปตามถนนนะครับ เดี๋ยวนี้การ สร้างบ้านสร้างเรือนอาศัยอยู่ก็กระจายไปตามถนนหนทาง ด้านซ้ายก็เป็นโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียน ในอำเภอไชยวานนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าน่าอยู่นะครับ บ้านก็ห่างๆกันนะครับ ไม่แออัดนะครับ ไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ การอยู่ ที่ไหนก็สบายนะครับ มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มีโทรศัพท์ มีเครื่องมือสื่อสาร มีไฟฟ้า มีน้ำประปาทุกอย่างนะครับ ถนนหนทาง ก็สะดวกนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองของอำเภอไชยวานนะครับอำเภอไชยวานก็มี 4 ตำบลนะครับ 51 หมู่บ้านนะครับ ก็คือ 1 ตำบลไชยวาน มี 17 หมู่บ้าน 2 ตำบลหนองหลักมี 12 หมู่บ้าน 3 ตำบลคำเลาะมี 11 หมู่บ้าน 4 ตำบลพลสูงมี 11 หมู่บ้านนะครับ เราก็ออกมาจาก ในชุมชนแล้วนะครับ ก็มาตามทางหลวงหมายเลข 2239 เหมือนเดิมนะครับ โดยมุ่งหน้าไปโน่นนะครับ ไปที่อำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปทางหลวงเส้นนี้นะครับ ตามทางหลวงที่หมายเลข 2239 นะครับ ไปเชื่อมกับที่ทางหลวงหมายเลข 22 นะครับ สายอุดรธานีสกลนครนะครับ โดยไปเชื่อมกันที่อำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดีอำเภอไชยวานนะครับ บรรยากาศนะครับ สองข้างทางก็เขียวขจีนะครับ ลองมาเที่ยวดูนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวนี้นะครับ แถว ข้างนอกเมืองนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อากาศดีนะครับ เดี๋ยวนี้ ราษฎรชุมชนชาวชนบทได้เปรียบอยู่ ชุมชนเมืองก็ตรงที่อากาศดีนะครับ ถนนหนทางก็ดีนะครับ เดี๋ยวนี้การคมนาคมการสื่อสารก็สะดวกเหมือนกันนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ การไปมาหาสู่การติดต่อระหว่างกันก็ง่ายนะครับ จะไปไหนมาไหนก็สะดวกรวดเร็วนะครับ เนี่ยครับ ถึงระยะทางจะไกลนะครับ แต่ทางโล่งนะครับ ก็ไม่นานนะครับ ไปไหนมาไหนก็สะดวกรวดเร็วนะครับ เพราะรถไม่ติดนะครับ ไม่มีรถติดอากาศก็ดีนะครับ ก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ มาชมบรรยากาศดูนะครับ แต่ละแห่งแต่ละที่นะครับ อาจจะได้แนวความคิดใหม่ๆนะครับ การเดินทางทำให้วิสัยทัศน์กว้างขึ้นนะครับ ไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้านะครับ ก็จะมีความคิดความอ่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ